เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยวันนี้ผมเองครับ KINGNONKD แล้วก็ Master Pirate เหมือนเดิมครับผมเกมผมเองนะครับ มาเล่นกันเยอะๆด้วยละกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ วันนี้เนี่ยผมก็จะทำการมาสอนซื้อนะครับผมสำหรับหมัดทุกหมัดเลยนะครับผมที่ยังมีอยู่อันนี้เลยเนี่ย Can you give me fruit please อยากเอาผลงั้นเหรอ ได้เลยได้ แอดมินเกมนี้เข้าใจดีนะ เดี๋ยวให้ผลไฟเลยละกันคนนี้ อ่ะเอาไปเอาไปเอาไปอ่ะ เอาไป โอเค ป้าคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว skill ทั้งหมดเลยสำหรับหมัดทุกหมัดนั่นเองนะครับผมโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยครับผม
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆ ก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
เอาละครับก็ก่อนอื่นเลยเนาะก็บอกเลยว่าผมจะรีวิวหมัดเงือกก่อนแล้วก็สอนซื้อด้วยละกันนะครับผมหมัดเงือกนะครับผมนี่เลย เวลาเดินก็เป็นแบบนี้เดินอย่างนี้แล้วก็วิ่งเท่เลยเดินนี่แบบมันจะเป็นตัวดุกดิกอย่างนี้หน่อยนะครับผมนี่ เท่จะจัดโอเค ก็บางคนถามว่าพี่ครับสุ่มผลปีศาจตรงไหนนะครับอยู่ข้างบนนี้เลย นะครับผมอยู่ข้างบนนี้เลย แล้วก็มี spoil อัปเดตใหม่ทุกๆสัปดาห์นะครับผมใน Discord อย่าลืมเข้า Discord เกมด้วยตรงนี้คือที่สุ่มผลนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มหนึ่งผลแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลยละกันนะครับผมหมัดเงือกนะครับผมซื้อที่ไหนครับแน่นอนครับหมัดเงือกก็ต้องไปซื้อที่เกาะเงือกเกาะเงือกนะครับผมอยู่ข้างหน้าเกาะแรกตรงนี้เลยหรือใครงงตรงไหนนะครับให้มาดูตรงป้ายตรงนี้เลยครับมีบอกเลเวลด้วยว่าก็เลเวล1เนี่ยฟาร์มตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนฟาร์มอีกคลิปหนึ่งแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวเราไปเกาะเงือกเลยแล้วกันนะครับคุณดูไปเลย let's go แป๊บเดียวถึงนะครับผม speedrun เลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูว่าหมัดเงือกขายกี่บาทนั่นเองนะครับผมโอเคเงื่อนไขของมันเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเวลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินหรือว่าคุณฟาร์มอยู่เนี่ยคุณก็น่าจะซื้อได้ถ้าเกิดว่ามาก่อนนี้นะทั้งหมดนะครับผม 15,000 เบลีถือว่าน้อยนะครับถ้าเราฟาร์มเงินไปเรื่อยๆแน่นอนครับเงินมันเยอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ผมมี8ล้านนะนายน้องก็บอกเลยว่าผมเสกนั่นเองนะครับผมโอเคผมก็กดซื้อไปนะครับเรียบร้อยแล้วผมก็ซื้ออยู่แล้วเนาะหมัดเงือกนะครับมีทั้งหมดเนี่ย3 skill เลยนะครับผม skill Z ใช้ เบลีไม่ใช่ <laughs> เบลีดิ stat นะครับอยู่ที่70 X นะครับผมใช้ stat อยู่ที่130แล้วก็ skill C นะครับผม water อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับผมนะก็ 250 stat หนึ่งนะครับผม อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะอัพเงี้ยอ่ะถ้าเกิดคนดูงงว่าเฮ้ยพี่ครับ skill นี้มันล็อกอะทำยังไงครับ คุณก็ต้องอัพหมัดครับ ถ้าคุณจะเล่นหมัดนะ เช่นดาบผมเนี่ยไม่ได้อัพเลยเห็นไหมมันก็จะไม่ได้แบบนี้นะครับผมแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณอยาก unlock ของมันเนี่ยก็ต้องอัพดาบให้ 150 แล้วก็ 300นั่นเองนะครับผม แต่ก็คล้ายๆกันเอาเองนะสำหรับหมัดส่วนจริงๆนะผมจะแนะนำนะก็คืออัพแค่หมัดเนี่ย300ก็พอ แล้วแต่คุณนะ เพราะว่าค่าตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม energy เราด้วยทำให้เรา dash ได้เยอะขึ้น กระโดดได้เยอะขึ้น แล้วก็ใช้ skill ได้เยอะขึ้น เพราะว่า skill แต่ skill เนี่ยใช้ mana ด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นไหม มันก็รีไวนะ บางคนก็บอกว่าพี่อ้นครับทำไมมันกินเยอะจังนะครับ ก็ต้องอัพหมัดไปเรื่อยๆก่อนนะไอ้น้อง โอเค มาเดี๋ยวเรามารีวิวเลยแล้วกันนะครับผม ถ้าเราต่อยธรรมดาเนี่ย damage เท่าไหร่ โอเค 968 ได้นะครับ อันนี้อัพ stat ตันแล้วนะคนดู เปิดฮาคิเกาะล่ะ ปึ๊บเพิ่ม damage นะครับผมเป็น 1,133 นั่นเองนะครับ เห็นไหม เออ อย่างโหดอ่ะ มีเอฟเฟกต์เสียงด้วย นี่ประมาณนี้นะครับผม ลองดู นี่มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เวลาเราตีโดนอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเท่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นน้ำนะคนดูลองดูดีๆ อ่ะปิดฮาคิก่อนนี่เห็นไหมจะเป็นเอฟเฟกต์น้ำแบบนี้เลยนะครับ โอเค skill Z ครับผม เป็นแบบนี้เลย นี่ โอเค ผมจะลองชาร์จดูนะมันเกี่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่น่าเกี่ยวนะครับผมชาร์จไปเลยแล้วก็ยิงไป แบบนี้ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับผมในมือถือเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตหน้าพวกเราจะแก้กลายเป็นเวลาเรากดเดินอะไรเงี้ยตอนนี้มันมีปุ่มแบบว่าอย่างเงี้ยเนาะผมจะปรับเป็นเหมือน KL นะก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีก็คือเวลาเราเดินน่ะมันจะไม่มีปุ่มเดินเว้ยตอนปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นปุ่มเดินอ่ะเป็นวงกลมปุ่มเดินมันจะบังคับยากหน่อยนะครับโอเค ก็กด shift lock กันไว้ละกัน shift lock จะอยู่ซ้ายล่างเนี่ยนะครับสำหรับมือถือโอเค ประมาณนี้ครับ skill Z เนาะจะเป็นน้ำแบบนี้เลยครับคนดูแบบนี้ยิงไป ชึบโป่มยาวๆแบบนี้เลย skill X ครับสามารถกดค้างได้เนาะ ยิงน้ำไป damage เนี่ยถือว่าแรงไหมนะครับผมบอกเลยว่าก็ถือว่าแรงนะสำหรับ skill X เนี่ยเพราะว่าผมลอง PVP ละเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป PVP เกมผมด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่า PVP เกมผมก็มันใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค skill C ครับเป็นแบบนี้เป็นบอลน้ำเนาะปล่อยลงไปก็เป็นกว้างๆเลยดูดิ โคตรวงกว้างนะครับผม hitbox อย่างไกลโอเคแบบนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับด้านของหมัดเงือกนั่นเองโอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปดู Black Lake กันดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะได้แต่อย่างเลยนะครับคุรุชิกิเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอ่ะ ยังไม่บอกแล้วกันว่าทำยังไงถึงได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายูทูบเบอร์คนไหนเนี่ยทำให้ผมก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับก็บอกเด็กๆด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าผมจะมารีวิว แค่คุรุชิกิเนี่ยนะครับเพราะว่าการทำมันเนี่ยก็จะค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ skill ก็โกงมากนะครับก็คือเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันโอเค Black Lake นะครับผมเดี๋ยวผมหาที่ซื้อก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาคนดูครับผมเดี๋ยวเราไปก่อนนี่เลย ตอนแรกๆเนี่ยอัปเดตเก่าๆนะครับผม Black Lake เนี่ยก็จะขายอยู่ที่ตรง ด้านของเกาะแรกเนาะเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับผมเกาะของซันจิก็คือบาเลติเอกใช่ไหมก็เลยมาขายแบ็คเล็กที่ตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมจะรีวิวแค่แบ็คเล็ก V1 นั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมโอเคไหมมาลองดูเลยกันนะครับผม skill Z ครับเป็นแบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค skill X เป็นแบบนี้ครับ skill C โอเค เป็นแบบนี้เลยสำหรับ V1 V2 ผมยังไม่รีวิวแล้วกันนะครับ อันนี้สำหรับพวกมือใหม่เนาะที่จะมาเล่นเนาะโอเค ราคาแบ็คเล็กก็เมื่อกี้ผมลืมดูให้เลย โอเคแบ็คเล็กก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 เบลลี่นะครับถูกกว่าด้านของหมัดเงือกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค skill V ครับเปิดขาไฟ นี่ครับจะเป็นสีแดงนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็น V2 เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลย skill Z โอเค ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าสวยงามมากๆนะสำหรับแบ็คเล็ก โอเคลองเตะซิ damage แรงอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับด้านของแบ็คเล็กเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายเนี่ยนะครับผมหมัดคุรุชิกินะครับผมคุโรชิกินะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้ไปลุยเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมก็มา เรามารีวิวอีกรหัสนะครับผมก็คือของลูกน้องผมเองว่าผมขี้เกียจทำนะครับผมจริงๆเสกได้แหละแต่ว่าแอดมินผมยังไม่อยู่นะครับผมอันนี้ก็ผลสายฟ้านะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวคลิปแยกอีกนะครับผมสำหรับผลนี้นะครับผมโอเคไหมคุณผู้ชมเอ้าไอตัวนี้มี game pass เฉยเลยเรานะครับผมต้องไปทำ quest ของมันเนี่ยก็คือด้านของเกาะของ CP9 นะครับผมนะคุณผู้ชมหรือว่า ADS Lobby นั่นเองโอเคครับผมเกาะมันอยู่ตรงไหนอ๋อก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไป โอเค อยู่หลังนี้ปะ หรือว่าหลังนู้นวะแป๊บนึงนะ ผมก็ไม่ดูเข็มทิศเนาะ น่าอยู่ฝั่งนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด โอเคตรงไปตรงนี้ปะ ยาวไปตรงหลังนู่นหรือเปล่า แป๊บนึงนะแอดมินจริงวะเนี่ยกู ผมก็จำก่อนไม่ได้เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันอยู่ตรงประมาณนี้เว้ยหลังนี้ ขอดูเกาะแป๊บหนึ่ง ลืมเลย อ่ะก็ อ๋อ อยู่ตรงเกาะสกายเปียครับผม อยู่ฝั่งนู้นนะครับโอเค ไป ลุยเลย ไม่ได้เกาะไปเกาะนานๆนะคนดู <laughs> นานมากๆเลยนี่เกาะนี่เลยก็เห็นอยู่นี่หว่าปะโถอยู่ตรงนี้นะครับผมสับเกาะซีบิดานี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินเรือกันไปก่อนละกันนะครับอยู่ตรงนู้นนะ ไปลุยเลยฮะ โอเคคุณดูครับผมเดี๋ยวผมก็จะใบ้ให้ละกันนะครับจริงๆมันไม่ได้อยู่เกาะซีพีไนนะครับผมก็คือว่า ไอ้หมัดคุรุชิกิเนี่ยนะครับผมคุรุชิกิเนี่ยครับผมก็ คือง่ายๆเลยนะครับผมให้เราทอสของมีฮอคเนี่ยไปจุดด้านของใต้เกาะมีฮอคนะครับผมแล้วก็ประตูก็จะเปิดออกอันนี้ผมก็จะไม่บอกละกันคนที่รีวิวเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดอยากให้ผมบอกจริงๆเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมคุณผู้ชมโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านั่นเองนะครับผมสับบัตรนี้ที่ได้ยากกว่าหมัดอื่นเนี่ยมันมีอะไรดีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันโอเค มาเรามาดูเลยครับ skill Z โอเค แบบนี้เลยฮะ เท่ไหมคนดู แรงนะ900กว่า damage เลยนะครับผม น่าจะพอๆกับเงือกเลยปะ นี่ skill X skill X นี้บอกเลยนะครับ เหมือนกับว่าจะตีเราไม่เข้าอ่ะคนดู ผมจะลองไปเกาะใหม่เลยละกัน จะลองให้มอนนะครับตีเราดูว่า ตีเข้าหรือเปล่านะครับมันเหมือนเป็นกายาเหล็กนะ เนี่ย skill ต้องกดค้างนะครับผมต้องกดค้างด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับโอ้ยกระเด็นเลย เรือกระเด็นเลยโอเค เอาใหม่นะครับผมตรงนี้มันจะกระเด็นนิดหน่อยอ่ะขึ้นมาป้าเดี๋ยวเราไปเกาะ นี่เลยละกันนะครับผมชาบันดี้ ถึงแล้วครับผมเกาะชาบันดี้ โอเค ถ้าคุณดูเห็นมอนไม่เกิดไม่ต้องแปลกใจนะคุณดูต้องไปใกล้ๆนะครับไม่งั้นมันจะเกิดเห็นไหมเกิดละ มาเดี๋ยวผมจะสู้กับตัวนี้เลยละกันนะครับคุมะ ผมจะเปิดกายเหล็กเห็นไหมตีไม่เข้า เห็นไหม เนี่ยตีไม่เข้านะคนดู นานมากนะ นี่หมดละ หมดเรียบร้อย skill C ดูดมานะครับแล้วก็ปล่อย skill ต่อ นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ คือมันเป็นอมตะเลยนะผมสับ skill เนี่ยผมโคตรชอบ โอเค เดี๋ยวลองใหม่นะคนดู ดึงมา skill มันไม่โดนเมื่อกี้ มาตีมา เห็นไหม กันได้เลยนะครับคือโกงมากคนดู skill นี้เนี่ยดึงมาตี ไม่โดนเมื่อกี้ skill ประมาณนี้นะครับสำหรับหมัดที่ในเกมผมมีนะ ก็สามารถนะครับผมไปตามล่าหากันได้เลยนะครับฟุบออกมายิงปุ่มยิงปุ่ม แล้วก็อมตะ ฮะเป็นไง โอ้โคตรโหดเลย ตึงมากสำหรับ skill นี้ ตายซะ ปุ๊บดูดมาตายเรียบร้อย easy นะครับโอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการรีวิวหมัดของเกมผมนะครับใครที่ทำคุรุชิกิได้แล้วก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมถือว่าคุณเนี่ยสุดยอดมากๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายนะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับคนดู